สบายดีพี่น้องเพื่อสุขคนมองสุบอนกินเนื้อย่างบ้านคุณยายสมรอีกแล้วค่ะ
ได้ช่วยได้ก่อน
เขาบอกว่าคนไหนไปช่วยต้องไปกิน
เอาน้ำพริกไหน เอานี่นี่
น้ำจิ้มแล้วเดินรอบๆคนเด้อ
เดี๋ยวนี้
ไม่เป็นกระจับบานจับบานน่ะนะ เสียงจักจันรอบมันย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 ัน เอาอบอุ่นดีจะตายเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยอบอุ่นจนร้อนเลย พักกิน
จังมอน
ดูว่าพัก
ดูหลังดายังไงทวนลวน
มาได้สิจุกไปฮะ <laughs> จุกหลังไว้เลยเนาะ
ที่ยันไปให้
นะ
ต้องบอกกัน
อันนั้น
บอกก่อนนิดนึง
จุกไม่ได้เนี่ย
ต้องพัก
จุกไม่ได้เนี่ย
ฝีมืออื่นมันจะผ่านไหม
เกกาไป
ทำไมมันเลี้ยง
ผ่านตลอดนั่นแหละที่มืออื่นน่ะนะ ตอนแรกก็นั่งเลยอ่ะนั่งเลย
เห็นไหมล่ะ เห็นไก่ไหม
นั่งเลาะๆนั่นแหละ นั่งเลาะๆนั่นแหละว่า เอาเรื่อย
ไหนล่ะ
เอา
ก็มี
รักมาจัง
หายไปไหนอ่ะ
สลัดเนี่ย
ไม่มี
เอาย่ายสลัดไปโกนึงเลย
มาแวะมานั่งตรงนี้
นายบ่แวะมานั่งข้างนี่พัก
มาแวะมานั่งตรงนี้
เออนายไปกินแล้วมาทางนี้มานี่ให้แม่ทำให้มา เออนี่นะ นายไปเอาเก้าอี้น้อยมันมานั่งเห็นไหมนู่นๆตั้งอยู่นู่นเลย
ของทางจัง
ไปเอาเก้าอี้น้อยนี่ไหนมาก็ดีตั้งนั่นมานั่งกินเลยน่ะนายไปเอาเก้าอี้น่ะมานั่งมันจะง่ายเด่นนั่งเด่นด้านเห็นไหมน่ะ
กระตึกกระตึก
เก้าอี้ตั้งนี่น่ะ
เฮ้ยไอ้ เว็บไอ้ปีแก จะขาว
ไฟแดงพี่น้องเอ้ยไฟอย่างแรงเลย
ไปเลย
วันนี้เป็นตากล้องเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวคนเดินมันไม่กินดอกอันนี้
ยังเหรอโอ้ยน้ำจืดเลยบัดนี้
จะได้อร่อยดี
มันไม่ได้ผิด
มันต้องผิดตา
ไม่ต้องคีบให้แน่
นายมันพอดีเดียวนายมาทานมาใส่อีกมันเนาะไม่ได้
เออตอนนั้นคือยังฉันเห็นนิดเดียวไม่ใส่
น้ำจะเด้อน้ำแห้ง
แม่บอกว่ามันหยอบเลยอะใส่
มันหยอกก็เลยให้เราใส่
นี่มันกินไหว
ตอนนั้นน่ะพอดีนี่ไว
เดี๋ยวนะเอาจุ่มกันอีกรู้ที่ถ่ายนั่นน่ะต้นตะเกียบจุ่มกันนั่นน่ะนะจุ่มอีกตะเกียบนะ
เอาเฮ้ย
ใส่เราตะเกียบจุ่มกันเมื่อกี้อย่างนี้เลย
เอานี่นะเอิร์ดเอิร์ด สุกแล้ว
ฮาบูชิ
เนี่ยแล้วที่ตัวไอ้มันส่งมาให้อยู่น้ำจิ้มอร่อยดีเก็บ
น้ำจิ้ม
มันจะมาส่งมาให้
น้ำจิ้มนี่อันนี้เผ็ด
อัน
นั้นหวานโอ้หวานมึงกระเทยใหญ่เลยทีนี้ หวาน
จะให้ จูนส่งมาให้แค่2 ขวด
ต้องผสมกันนี่มันจะได้นิดนึบนึบ
มันไปส่งอันนั้นประจำไปส่งต้นไม้นะ
เอานี่น่ะตอนเดียวตั้งแต่นานแล้ววี
เปล่าเปล่าเด้อ
รู้สึกโทรศัพท์ไปดิไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินเนาะ
เวทนามันหนึ่งเถอะ
เขาตั้งแต่เช้า
ไม่มีฟันเกี่ยว
เออแม่อยู่
เป็นเที่ยงน่ะ
นอนได้ฟันก็ไม่มีจะบังคับไปกินไวเนาะ
เวทนามันหนึ่งมันไม่มีฟันเกี่ยวไอ้เหี้ยนนั่น
มี
จักมันใหญ่ๆก็อะไรก็แมงเต็ง
เออ ใหญ่ก็แมงแซงเนี่ยนะ
อะไรนี่นะแมงนี่ไง
เอาพังเนี่ย
อืมนี่
น้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยดูว่านี่แดงโลเลย
พังเนี่ย
น้ำจิ้มสูตรยายเผือก
โอ้ยได้เพิ่งเฮ็ดนี่ได้เพิ่งนั่งอยู่แก่นี่
มันจะใหญ่ก็ แมงแซงมันกินแมงแซง
มาเมดเลย
เพิ่งเอิ้นนี่เนาะ
แมงแซงมันวิ่งลงทองเลยมันใหญ่ก็แมงแซง
มันบ่แว่
นี่แมงแซงเขา
แม่นบ่ล่ะ
อะไรเนี่ย
หยิบออกเด้อจีดวนโปะนี่ไฟมันแรง
โห
อืม
อีหยังล่ะคม
ไหม
ขมก็ไหนดอกเว้ยโอ้
ผมไหม
ขมอะไรนี่น่ะ
ไหน
แต่ก็ไหนใหม่จนไม่มีรอยใหม่เลย
โอ้ย โอ้ยเบิ่งเอ้ย
ต้มเอาวะ
ไม่มีอะไรล่ะดำๆเนี่ย
ต้มให้มันวะ
จะจิตเดียวกันไม่ได้นะไหนยิงฟันดู ยิงฟันดูให้พี่น้องดูดูยิงฟัน ดูฟันข้างบนเด้อนั่นน่ะเด้อ ฟันข้างบนนั่นน่ะ
โชว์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 
ฟันข้างบนนั่นน่ะ น่ะเห็นไหมกินแต่น้ำร้อนแต่น้อยๆเดี๋ยวฟันหักเบิด
ฟันละลาย
อยากกินกาแฟจากแม่
ฟันละลายมันเนาะ
เขาชื่อ
บอกว่ากินกาแฟกับแม่จะยังหน่อยฟันหักเบิดจังอ่ะ
โอติน
อืม
เขาละว่ากินน้ำร้อนฟันแข็งแดงเนาะอันนี้เป็นฟันหักจังอ่ะ
ไฟเริ่มหยอบพันละ
ไม่ยอดเดียวแค่เบาๆ
เออนั่นแหละเอาฟังได้ค่อยๆเออ
แล้วจะแพ้โดนลิกฉีกเนี่ย
อันนี้กินมดเลยต้องผสมก็หน่อย
อ่ะน้ำมันแกได้นี่ <laughs> มันเป็นเครื่อง
เครื่องไหม
หรือว่าแกเปิดแอร์นี่
เครื่องไหม
ส่งมา
เครื่องไหมแกต้องปิดไว้
ลอง
ต้องใช้เปิดแอร์เนาะผู้ช่วยเนาะ
ดับ
ต้องติดแอร์
เออก็สิแม่นตัวสั่น
ได้ได้เอออันนี้ได้
แต่ว่าอันนี้ไว้อยู่เนาะติดเครื่องบ่อยู่อ่ะ
อันนี้ได้อยู่
เก็บบ่ติด
โอ้อันนี้ว่ะ
เออหัวผักเนาะ
เออ
ก็เลยยี่หอพัก
หัวสลัดเห็นไอ้เอิร์ดดอก
เออ เออ
อ่า
บ่หอดอก
เกาหลีเขากินกันดิพวก
ก็จะห่อผักนั่น
หัวชิ้นใหญ่ไหววิ
เกาหลี
อ้าวเกาหลีเขาสิกินนี่เด้อบัดนี้
เห็นไหม
ห่อ
กิน
ไก่เว็บ
ผักน่ะเนาะ
เนี่ย
แกไปดูอย่าง
อ้าม
พ่อลองดู
กูปวดแล้วแกรู้อยู่ว่ามันนอนตรงไหนวันนั้นแกก็ไปช่วยตาจับ
จักกะอะไรเว้ยกูยืนอยู่ไหนก็ไปนอนแมะขาเว้ยหมาก็ได้ เออไปไปซื้อไป
อ่ะเว้ย
หมอ
แว่แว่
ระวังนะ
แว่
ได้ไหม
ต้องตั้งไอ้แว่คำเดียว
ที่รู้
จับ
เคี้ยว
ได้ไหม
ได้ไหม
ทั้งคลิป
ตัวนั้นแล้ว
เออตัวแดงหั่นแหละเออ
ไอ้แพ่ต้องตั้งไอ้แว่ไว้อีก
สีแดงเออตัวเดียวนะ
คำเดียวเคี้ยวทั้งคลิป
สองตัวไม่ได้ตัวเดียวอย่าง
โอ้หมาเห่าทรงมือสักอะไร
ตัวเดียวนี่
โอ้
นี่
ตาแกบอก
พี่น้องอานา
ทำไมฉัน
แกป่า
กินเนาะ
จะกินได้
มันไม่กัดหรอกมันวิ่งดูเลย
ทำไมฉันจะกินได้
นะคะ
เว็บ
ทำไมจะกินเนื้อ
เดี๋ยว
รู้เรื่องกันทำไมเจ้าของไก่ไม่รู้เรื่องล่ะ
ได้
มึง
กัด
เฮ้ย
อ๋อ
มันเต็มปากเต็มคำเลย
อะไรตีหมา ไม่หลัง
ด่างมาแล้ว
ไม่ตีหมาหรอก
อะไรมันเนี้ยเสียงล่ะ
อืม
ได้ไหม
มันนี่กินพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วส่วนแพรวากินข้าวมาอิ่มแล้วพุงนำหน้าแล้ว ก็เลยเป็นตากล้องพี่น้องเลย ปกติแดนเสร็จแล้วพ่องแต่สีดไฟเสือมาในเขาก็บ่ได้กิน
แม่มุสไลล่ะ
ชอบลองพิงชอบบรรยากาศที่ตอนกินเนื้อย่าง
เกี่ยวไปแล้ว
<laughs> เยี่ยมไม่ได้ให้ลูกน้องนี่ไง
นี่เนี่ย
มีหยัง
เหนียว หนังมัน
ติดหนังอ่ะดิ
น่าจะอาการหนักแล้วล่ะ
ก็มาแล้ว เหนียวมาก นี่นะขอบหนังเนี่ยกดเหนียวเลย
โอ้จะเกียบกูมันขด
ไหนมองเหนียวเหนียวมันอ่ะ <laughs> ขอบหนังเลยเนาะ
ทำไมตะเกียบไม่ได้นะ เอาใหม่ปะ
เกียบมันขดที่
เอา
เขียนอ่ะก็โคตรคือกันอ่ะโคตรใส่โคตรว่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวสไลด์นี่
ได้
เอา
<laughs> สรุปเรื่องอะไรอะไรจังหวะ
ไก่มันขดคือกันเนี่ยถ้ามือขดก็ไม่รู้ดู
<laughs> มือขีบนะโคตรเนาะ อร่อยอร่อยพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บ
บ่กินนี่แม่
กินไหมเนี่ย
โทรศัพท์ เดี๋ยวอยู่
อ๋อก็กินเคี้ยวไวๆเดี๋ยวบ่ได้
ผมไหวบ่เว้ย
โอ้ลืมไปว่าฟันหักเบิด ใช่ไหม
เอาแม่บ่มีชามติ
แม่เดี๋ยวชามก็ห
ฟันหักใช่ไหม
เอานี่แหละเอานี่แหละ
นองหนองมันก็มี
เอาผักใส่ผักนั่นน่ะ
โอ
เอาพักใส่พักเนาะ
้ กินผักหนึ่งเลย
ฮ้อนอีหลีตัวใด
กินผักหนึ่งเลยหนู
แม่นบ่
หิวนะเอิญ ฉันส่วนตะนันเดียว ถ้าไปวัดซาละลอยไปอันนั้นเนาะวะเถิดไทย เออแกว่างี้เด้อ ไปก็ไปไง
ไปทั่วช่วงนี้ทุเรียนออกหลายกัน
ไม่อยากทุเรียนจะไปซื้อปู
อยากปู
<laughs> หิวปูไหมเนาะ
ไปบอก
ฉันเราจะฟังไงว่าฉันพัดปูเขาวันนั้นฉันเข้าลอยใหญ่ว่ะ แกบอกพัดก็ตอนไหนโอ้แต่วันที่ซื้อมาเนี่ยเนาะจนลืม ฉันหนึ่งแกบอกว่าฉันกินอย่างนี้ไม่เป็นดอกถ้าพัดก็ดีฉันกินอยู่ว่ะ พัดผงก็ดีนะ
ผัดกะหรี่ ผัดกะหรี่
เดี๋ยว
<laughs> พัดผงก็ดี
ไม่ต้องรวบรัดขนาดนั้นก็ได้
<laughs>
ผัดกะหรี่เป็นอยู่
แกบอกแกอะไรแกกินแกสดน้ำสดไอมันแกว่างี้
แม่นอยู่
ฉันหนึ่งแกก็นั่งมองเด็กแกให้มันไม่ทนแกหรอกเว้ย
ฉันก็ชอบกินอยู่แต่ว่าถ้ากินหลายก็ไม่ค่อยได้ มันพิษลม
กินได้มันอิ่มเนี่ย <laughs> กินได้
พิษลม
ปิดลมปิดลมฉันก็เป็น
มันอิ่มโอ้ เออ
ถ้ากินหลายไม่ได้
วันนั้นฉันกิน
กินได้อยู่แต่ว่ากินหลายไม่ได้
เออมันเป็นแบบ
กินน้ำกินได้นี่พอกินลุ่นๆอยู่ถ้ากินเกินไป
นั่นแหละตอนนั้นก็ว่าอย่างนั้นคือกัน
เรื่องที่คันเลย
น่ะ
ตอนนั้นแกก็บอกว่าอันนั้นน่ะดิ
นี่
มันอร่อยอยู่ปูน่ะ
ไหน จุ่มนานๆเด็กนายปล่อยนอนตรงนั้นน่ะ
ตอนลุงแดงเอาปูไข่มาเนี่ยแม่ตอกยังขักแปรขำลงตึงอยู่แล้วตัด
เออมันทำทำเนี่ย
เออนั่นแหละเอ้า ปีนเด้อปีนเด้อนะ
นี่
ทำไมเนี่ย
อันหนึ่งสองสามแม่จะกินเดือมันเนาะ
อื ม
อร่อยเออเอา
พอดี
อ้าว
พริกก้อนนี่นะ
มา ไปแล้ว
เสียงใครเปิดอะไรวะ
ยังเหมือนเขามีงาน
เมื่อเช้าฉันก็ได้ยินเสียงงานบวชไป
บ่ได้เกียรตินี้เกียรติบวชนี้
บ้านเจ๊ป๋อง
อ่ะหมูหาย
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อที่ข้านทายแล้วปวดแขนล่ะ
พักอยู่
เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะเอา สวัสดีค่ะบ๊ายบายกำลังอาปาก <laughs> กำลังอาปาก
พี่ถ่ายพี่ถ่าย
พี่ถ่ายเอา
รถพี่ถ่าย
เดี๋ยวเอาเถอะ
อมเลย
เอิร์ธสดชื่น
เออสดชื่น
คำใหญ่
<laughs> สดชื่นคำใหญ่เนาะ
เดี๋ยวนี้ยังว่ามันกินถึงว่าเอิดน่ะ
แต่ก่อนไม่ค่อย
แต่ก่อนไม่กินดอก นอนเฉย